Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกๆคนสบายดีไหมส่วนพี่ปายก็สบายตามอัตภาพนะคะ ตอนนี้พี่ปายก็อยู่ที่อาบูดาบีค่ะ ช่วงนี้นะคะที่พี่ปายหายหน้าหายตาไปเนี่ยทุกคนอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมพี่ปายถึงหายไปไหนตั้งประมาณ 7-8 วัน จริงๆแล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนต้นเดือนเนี่ยพี่ปายก็บินเยอะนิดหน่อยค่ะ ก็คือบินติดประมาณ 6-7 วันติดกันแล้ว แล้วก็อีกกรณีก็คือช่วงนี้เนี่ยพี่ปายก็ต้องซุ่มตัวเพื่ออ่านหนังสือสอบด้วยค่ะ การไปสอบครั้งนี้นะคะ เขาเรียกว่าการสอบ recurrent หรือว่า refresher นั่นเองนะคะ ซึ่ง ทุกๆคน ลูกเรือทุกๆคนเนี่ยก็จะต้องไปทำการสอบนะคะ จริงๆแล้วนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะสอบคือทุกอย่างรวมกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการสอบเกี่ยวกับเรื่องเครื่องบินชนิดประเภทต่างๆที่เรามีไลเซนส์นะคะ แล้วก็จะมีการสอบเรื่อง ความปลอดภัยหรือเรื่อง safety เรื่อง security เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ซึ่งข้อสอบทุกอย่างเนี่ยคือเดี๋ยวอีกประมาณไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยพี่ปายก็จะสอบทั้งหมดอยู่ 7 อย่างด้วยกันค่ะ <laughs> 7 อย่างด้วยกันเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งแต่ละ part เนี่ยมันจะมีอยู่ 10 ข้อ 10 ข้อนี้ก็คือ100คะแนนนะคะ คือเราสามารถทำผิดได้แค่ 2 ข้อเท่านั้นค่ะ เกิดถ้าเราทำผิด 3 ข้อนี้เราก็ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ ก็ตกค่ะ จริงๆแล้วการสอบเนี่ยพี่ปายก็ชิวๆนะคะ แต่ว่าบางครั้งพี่ก็แบบมีการตกบ้าง แต่ก็ไปสอบซ่อมนะคะ มันก็มีเป็นปกติใช่ไหมล่ะ ก็พี่ก็ไม่ได้เป็นแกะ จริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบเก่งไปทุกอย่างนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ต้องอ่านหนังสือก่อนนะ เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะ พี่ปายก็จะมาเล่าให้น้องๆและเพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะคะว่าการสอบครั้งนี้ เป็นยังไงบ้าง และเราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างในการไปสอบ Recurrent ของลูกเรือค่ะ เดี๋ยวเกิดถ้าไงวันนี้พี่ปายก็ขออนุญาตไปนอนก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้อยากจะบอกว่า พี่เพิ่งกลับมาจาก ประเทศบาห์เรนนั่นเองค่ะ เพิ่งแบบว่าเมื่อคืนแบบไปทำงานใช่ไหมแล้วก็กลับมา เมื่อเช้านี้นะคะ แล้วก็พี่ก็ไปตรวจโควิดด้วยหลังไฟล์เพราะว่าหลังจากนี้ประมาณ 5 วัน พี่ปายก็ต้องบินไปบินจาการ์ตาค่ะ แต่ว่าก่อนที่ไปบินจาการ์ตาเนี่ยพี่ก็ต้องกลับไปสอบ Recurrent ก่อน เกิดถ้าไงก็วันนี้พี่ปายไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีก เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้นะคะ หลังสอบค่ะ เดี๋ยวไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ Kiss.